จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมเรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรนะคะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ขอแนะนำการคำนวณหาเลขเด่นหลักหน่วยล่างนะคะท่านผู้ชมทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นหลักหน่วยล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่ 16 มีนาคมนี้นะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จ้ะสำหรับการคำนวณสูตรของเราในวันนี้นะคะท่านผู้ชมขอแนะนำการคำนวณหาเลขเด่นหลักหน่วยล่าง เอาหลักหมื่นนะคะบวกหลัก10ครั้งที่4นะคะท่านผู้ชมบวก3คงที่นะคะ การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะเรามาทำการคำนวณโดยกันนะคะว่าสำหรับเลขเด่นหลักหน่วยล่างของเรานะคะในงวดประจำวันที่ 16 มีนาคมนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง หลักหมื่นนะคะเลข0 0บวก2นะคะก็ได้2นะคะท่านผู้ชมได้เลขเด่น2นะคะ2บวก3คงที่นะคะก็ได้5สำหรับผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก15สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข2และเลข5ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะ15เพราะฉะนั้นสำหรับตำแหน่งหลักหน่วยล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข5นะคะเลข5ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างตามสูตรรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะออก15เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักหมื่นเลข8 8บวก6นะคะ14 14ได้เลขเด่น4นะคะ4บวก3คงที่นะคะได้7สำหรับผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก97จ้ะสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข4และเลข7ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะ97เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณหาเลขเด่นหลักหน่วยล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข7นะคะเลข7ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างตามสูตรนะคะ รางวัลเลขท้าย2ตัวออก97สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักหมื่นนะคะเลข1 1บวก5นะคะได้6ได้เลขเด่น6นะคะ6บวก3คงที่นะคะได้9สำหรับผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก39สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข6และเลข9ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัวออก39เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณหาเลขเด่นหลักหน่วยล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข9นะคะเลข9ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างตามสูตรรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะออก39 เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักหมื่นนะคะเลข2 2บวก1นะคะได้3ได้เลขเด่น3นะคะ3บวก3คงที่นะคะได้6จากสำหรับผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก73จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข3และเลข6ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัว73เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณหาเลขเด่นหลักหน่วยล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข3นะคะ เลข3ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างตามสูตรนะคะ รางวัลเลขท้าย2ตัวออก73นะคะ73นี้คืองวดประจำวันที่1มีนาคมที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมเลขเด่นเลข3ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างตามสูตรนะคะ จากสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดประจำวันที่16มีนาคมพศ2564นะคะท่านผู้ชมสำหรับการคำนวณสูตรของเราในวันนี้นะคะทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นหลักหน่วยล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลักหมื่นนะคะเลข3 3บวก0นะคะท่านผู้ชม3บวก0นะคะก็ได้3นะคะได้เลขเด่น3นะคะท่านผู้ชม3บวก3คงที่นะคะได้6จากสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชมจ้ะสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยล่างในงวดประจำวันที่16มีนาคมนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข3และเลข6นะคะท่านผู้ชมจ้ะสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยล่างของเราในวันนี้นะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข3และเลข6นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณสูตรของเรานะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ